รายงานผลการปฏิบัติงาน ประกอบการพิจารณาเสนอเลื่อนเงินเดือน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิทยาฐานะชำนาญการ นายธวัชศักดิ์สุดแสน ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนหนามแท่งพิทยาคม รัชมังคลาภิเษก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ ประวัติผู้รับการประเมิน นายธวัชศักดิ์สุดแสน เริ่มปฏิบัติหน้าที่วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนหนามแท่งพิทยาคม รัชมังคลาภิเษก อายุราชการ แปด ปี เก้า เดือน ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนศรีเมืองวิทยาคาร ระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับสอง การพัฒนาชุมชน มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ระดับปริญญาโท การบริหารการศึกษา ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี หน้าที่การสอน วิชาสังคมศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับหนึ่ง ถึง สี่ทับสาม วิชาสังคมศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับหนึ่ง ถึง หกทับสาม วิชานวัตกรรม ชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ สี่ทับหนึ่ง ถึง สี่ทับสาม วิชาหน้าที่พลเมือง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับหนึ่ง ถึง สองทับสี่ กิจกรรมชุมนุม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก กิจกรรมนักศึกษาวิชาทหาร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานพิเศษนอกเหนือการสอน งานบริหารกิจการนักเรียน โครงการจิตอาสาจราจร งานประชาธิปไตยในสถานศึกษา งานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา งานกิจการนักศึกษาวิชาทหาร ผู้ดูแลกำกับนักเรียนในโครงการศึกษาต่อระดับอุดมศึกษา งานส่งเสริมพัฒนาการสมรรถนะทางด้านกีฬา องค์ประกอบที่หนึ่ง ประสิทธิภาพ ประสิทธิผล ตอนที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางาน ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง มีการสร้างและพัฒนาหลักสูตร สอง ออกแบบการจัดการเรียนรู้ สาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สี่ สร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีแห่งการเรียนรู้ ห้า การวัดและประเมินผล หก การศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ เจ็ด การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน และ แปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ด้านการจัดการเรียนรู้ สร้างและพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าได้ดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด ผลการเรียนรู้ นำไปใช้จัดตำราสูตรแกนกลาง และดำเนินการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ และรายวิชาสังคมศึกษา สอเสือ สามหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ตามหลักแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาสังคมศึกษา สอเสือ สามหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่มีกิจกรรมการเรียนรู้วิชาสังคมศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาสังคมศึกษา สอเสือ สามหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และหลักสูตรสถานศึกษา โดยริเริ่มคิดค้น และพัฒนาชุดการสอนที่เป็นแบบอย่างให้ครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ขั้นที่หนึ่ง ขั้นตรวจสอบความรู้เดิม ขั้นที่สอง ขั้นสร้างความสนใจ ขั้นที่สาม ขั้นสำรวจและค้นหา ขั้นที่สี่ ขั้นอธิบายและลงข้อสรุป ขั้นที่ห้า ขั้นขยายความรู้ ขั้นที่หก ขั้นประเมินผล และขั้นที่เจ็ด ขั้นนำความรู้ไปใช้ มีการสร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ มีเพจ Iron River Man Degree Man มีการร่วมกิจกรรม ส่งนักกีฬา ร่วมกิจกรรมกีฬา เช่น กีฬาสหวิทยาเขตผาแต้ การวัดและประเมินผล ได้นำโปรแกรม Kahoot มาใช้ในการวัดผล การศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ปัญหา และสาเหตุของผู้เรียนด้วยกระบวนการ พี แอล ซี เพื่อริเริ่มพัฒนานวัตกรรม สู่การทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดความรู้ ทักษะ และสมรรถนะในการเรียน จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศในชั้นเรียน เชิงบวก จัดเตรียมวัสดุ อุปกรณ์ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ จัดสภาพแวดล้อมให้สะอาด ปลอดภัย เพื่อส่งเสริมและเอื้อต่อการเรียนรู้ กระตุ้นความสนใจ ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน ตลอดจนส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม โดยริเริ่มคิดค้น และพัฒนารูปแบบการดำเนินการที่มีประสิทธิภาพ คำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล และสามารถแก้ไขปัญหาผู้เรียนได้ องค์ประกอบที่หนึ่ง ประสิทธิภาพ ประสิทธิผล ตอนที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางาน ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศ การจัดการเรียนรู้ สอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สาม ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา สี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย หรือสถานประกอบการ ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน ให้มีข้อมูลเป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ แก้ไขปัญหาและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การดำเนินการ ระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดกิจกรรมและดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคล และประสานความร่วมมือกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาผู้เรียน ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา งานวิจัยในชั้นเรียน งานสนับสนุนส่งเสริมนักเรียนที่จะไปศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา งานกิจกรรมนักศึกษาวิชาทหาร บริหารทั่วไป ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และสถานประกอบการต่างๆที่เกี่ยวข้อง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองและพัฒนาด้านวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ เห็นได้จากการอบรม การร่วมกิจกรรมในกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้อง เหล่านี้เป็นรายงานผลการปฏิบัติงานของข้าพเจ้านายธวัชศักดิ์สุดแสน ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนหนามแท่งพิทยาคม รัชมังคลาภิเษก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานี อำนาจเจริญ ขอขอบพระคุณครับ